คลิปนี้แนะนำวิธีการใช้น้ำยาโกลาหลกันนะครับว่าใช้ไงให้คุ้ม โดยเจ้าตัวน้ำยาแห่งความโกลาหลได้จากการที่ลง raid dungeon ชั้น สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับจะเป็นดันมังกรดันวัวหรือว่าดันไฮด้าก็ได้ trick ในการใช้น้ำยาโกลาหลก็คือให้ใช้กับอุปกรณ์ที่เป็นสี่ออฟเท่านั้น แล้วก็ออปชั่นหลักตรงด้วยอย่างเช่นเสื้อออฟโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือว่าอาวุธออฟอัตรา critical เป็นต้นสำหรับวิธีการดูออฟสี่ก็คือให้ดูที่ด้านซ้ายบนของอุปกรณ์นะครับจะมีจุดอยู่ ถ้ามี สี่ จุดก็แปลว่ามี สี่ ออฟนะครับเมื่อเราได้อุปกรณ์ออฟสี่มาแล้วนะครับก็มาดูกันว่ามีอุปกรณ์ชิ้นไหนที่เป็นสี่ออฟแล้วน่าจะไปเปลี่ยนออฟบ้างนะครับชิ้นไหนที่ออฟดูสวยอยู่ยังพอใช้ได้ก็ยังไม่ต้องไป reset มันนะครับอย่างผมมีเสื้อชิ้นนี้ที่ออฟไม่ได้สวยนะครับก็ไปตีบวกสิบห้าให้เรียบร้อยก่อน มันจะตีบวกลงอะไรก็ช่างมันนะครับเนื่องจากว่าออฟไม่ได้สวย และเดี๋ยวเราใช้น้ำยาโกลาหลเพื่อทำการเปลี่ยนออฟอยู่แล้วด้วยนะครับซึ่งการเปลี่ยนออปชันจากการตีบวกมันจะเปลี่ยนทั้งสี่ออฟเลยนะครับอย่างไรก็ตามเราสามารถล็อกบางออปชันได้ให้มันไม่เปลี่ยนนะครับแต่ว่ามันจะใช้น้ำยาโกลาหลเนี่ยเพิ่มขึ้นหนึ่งขวด ซึ่งเราควรล็อกออฟที่เราได้ใช้งานแล้วก็ตีบวกได้ขั้นสูงๆนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนออปชันชิ้นนี้ให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ใช้ตังค์สองแสนด้วยนะฮะ ก็ปรากฏว่าเสื้อชิ้นใหม่ของผมเนี่ยมีแต่ออฟป้องกันเปอร์เซ็นต์โจมตีแฟลตแล้วก็ต้านทานผลนะครับไม่สวยเลย แต่ถ้าเกิดใครสุ่มมาแล้วโอเคก็สามารถกดที่ด้านขวาแล้วก็กดเลือกออฟไปได้เลยนะครับอุปกรณ์หลักของเราก็จะเปลี่ยนออปชันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมลองกดต่อยสักสองครั้งนะครับเพราะว่าชิ้นนี้ไม่ได้สวยมาก ปรากฏว่ารอบนี้พอใช้ได้เลยนะครับมีจุดอ่อน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตรา critical อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่โจมตีแฟลตกับความเร็วไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ผมเลยลองกดปรับแต่งสักรอบดูนะครับ ก็ปรากฏว่ารอบนี้มาดีเลยนะครับอัตรา critical สิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้ไปสามจึกเลยนะฮะแถมมี damage critical ด้วย หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มันมีไปลงพวก เอช พี เปอร์เซ็นต์กับโจมตีแฟลตนะครับเดี๋ยวตอนที่เรามีน้ำยาเหลือเยอะเนี่ยก็มาทำการล็อกออฟอัตรา critical แล้วก็สุ่มออฟใหม่ดูนะครับ แต่ถ้าจะล็อกออฟให้คุ้มที่สุดเลยเนี่ยต้องหาอุปกรณ์สี่ออฟที่ตีบวกลงออฟที่ใช้เนี่ยสี่จึกแบบนี้นะฮะเพราะว่าการล็อกออฟช่องเดียวก็ใช้น้ำยาแค่สองขวดไม่ว่าจะตีบวกกี่ขั้นก็ตามนะครับ